โอ้โห
นี่นี่ย่าเอียดอยู่นี่ย่าอ่อนอยู่นี่
นี่นี่ยาอ่อนอยู่นี่ โอ้ยอยู่ข้างบนเลยค่ะ
นี่เขาลงเป็นอักขระไว้เลยนะคุณเนี่ย
สวยมากอ่ะ
เนาะตายละ อะใครอยากได้บ้างยกมือ
มายกมือแล้วซื้อหรือยังคะ
ไม่ ตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่ยกเพราะอะไรนะกล้องนี่ไงเราเลยมีกติกาอย่างนี้เกิดขึ้นว่าเดี๋ยวตอนเราเล่นกิจกรรมนะคะรบกวนกรุณาเก็บกล้อง
อ๋อ เก็บกล้องเลย
เพราะเราอยากจะได้ยินเสียงกรี๊ดเราอยากจะได้มีการร่วมกิจกรรมกันเนาะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ่ายรูปได้นะคะ
ใช่ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีรูปเพราะว่าเรามีกล้องหลักอยู่
ถูกต้อง
ทุกคนจะได้รูปแน่นอนนะคะ
ถูกต้องและเดี๋ยวตอนท้ายถ่ายลายบุคคล
เออ ไม่ใช่เพราะถ้าเรามัวแต่ถ่ายรูปเราจะไม่ได้สนุกกับเกรซนะเฮ้ยแต่ละเกรซทำอะไรทำไม่ได
ใช่ เกรซบอกว่าขอเสียงกรี๊ดหน่อย
้ เอออะไรเงี้ย
หรือบางครั้งไม่แม่พี่เดี๋ยว่มันสั่นมันต้องตั้งไว้อย่างนี้เสียงเงียบ
ใช ถูกต้องแล้วแล้วมองเกรซผ่านกล้องก็จะมองอย่างเงี้ย
ก็ขนาดเมื่อสักครู่นี่ฉันถามม็อบค่ะม็อบอยู่ข้างหน้ากล้องมาพร้อมม็อบกรี๊ดเงียบฉี่
อ่า เงียบอ่าไม่ได
ไม่มีเล้ยเพราะฉะนั้นตอนเล่นกิจกรรมเราขอความร่วมมือนิดนึงเก็บกล้องนะคะอะไรอย่างนี
อืม เพราะว่าเพราะว่าเรามีก้ล้องหลักอยู่แล้ว ทุกคนได้รูปแน่นอน
ใช่ แล้วต้อง ก่อนแล้วต้องขอขอบคุณจริงๆนะถ้าไม่ได้พี่คนนี้แล้วไม่ได้คุณเนี่ยเราจะไม่งานนี้เกิดขึ้นจุฑาเทพเชลตี้ของเราวันนี้ครั้งที่หนึ่ง
ครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะครับจะจะจะแนะนำนิดนึงนะฮะนี่เป็นพี่แฟนคลับน้องหมากนะครับที่มามาช่วยเราที่นี่
พี่ใหญ่นะคะ นั่นก็หมากนั่นน่ะสองคนนั้นก็ของหมากทั้งคู่
ยินดีนะครับ ยินดีนะครับยินดีมากแล้วก็ดีใจมากครับที่มาช่วยแล้วก็พี่เกดนะครับเจ้าหน้าที่การตลาด
ค่ะอยู่อาจจะ อาจจะเคยเห็นกันบ้างใครเคยไปใครเคยไปเปิดวางจุฑาเทพบ้างคะ
อาจจะเคยเห็นกันบ้างตาม นี้ต้องมีคนที่ไปเปิดวังจุฑาเทพก็จะม
มีไหมคะ
ี
ก็จะเห็นมี
มีพี่เกด
ฉันเชิญเป็นสะใภ้จุฑาเทพค่ะคุณ
มีน้องเจนอ่าเป็นตัวแทนจุฑาเทพ
อ่าเป็นสะใภ้จุฑาเทพบอกย่ารับดิฉันแล้วแต่ฉันยังหาผู้ชายไม่ได้
นะฮะ แล้วแล้วก็พี่กึมอีกคนหนึ่งแต่ตอนนี้ตอนนี้คนคนนี้เขาทำงานดีจนโดนดึงไปอีกหนึ่งฝ่ายแล้วนะครับ
คนนั้นนะคะ
แต่เขาก็ยังใจดีมาช่วยช่วยงานเรา
เขาเป็นคนหาตังค์ให้เราคุณถ้าบริษัทเราไม่ได้เขาเราไม่มีตังค์มาเลี้ยงนะจริง
ดีใจมาก ใช่ผมก็ไม่มีตังค์ใช้เหมือนกันนะ
ไม่มีตังค์จ่ายเงินเดือนพวกคุณด้วยนะจริงแล้วเราด้วยเราต้องขอขอบคุณมากนะคะ
เออนั่นสิ สำคัญมาก ครับผม
เนาะงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เกรซได้คุยเรื่องคุยกับแฟนคลับไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวสิบโมงครึ่งนะคะหลังจากที่
อืม